ในกรณีที่ ผิว ขององค์พระนั้น มีการ หลุดลอกออกไปตามธรรมชาตินะครับ คือผิวชั้นบนเนี่ย โดนกัดกร่อนออกไปไม่ว่าจะด้วยสภาวะใดก็ตามที่ ไม่ใช่ การ ขัดถู นะครับ จาก มนุษย์เราเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้น ที่เห็นได้นี่ก็คือ ลักษณะอีกอย่างหนึ่งของพระสมเด็จวัดกลางก็คือ รอยพรุน บริเวณผิว นะฮะ ที่เป็นชั้นที่อยู่ใต้จากเปลือกผิวด้านบนที่หลุดลอกออกไป ถามว่าความพรุนตรงเนี้ยเกิดจากอะไรนะครับข้อสันนิษฐาน นะฮะในความเป็นไปได้ก็คือในส่วนของมวลสาร ที่เป็นดิน ในลักษณะดินมันก็จะมีเม็ดกรวดขนาดเล็ก นะครับ ที่หลุดล่อนออกไปได้2ก็จะเป็นพวกอินทรีย์สาร พวก ธัญพืชต่างๆนะครับ ที่ย่อยสลายไปแล้ว ด้วยระยะเวลาที่เป็นร้อยปีเนี่ยหลังจากย่อยสลายไปแล้วก็จะเกิดในลักษณะโพรงขึ้น พอผิวชั้นบนหลุดลอกออกไปทำให้แสดง ลักษณะทางกายภาพที่เป็นรูพรุน นะครับรวมถึง อาจจะ มีการกัดกร่อนโดยลักษณะเหมือนน้ำท่วมขัง ใช่ไหมฮะพอหลังจากนั้นเนี่ย น้ำ ที่ ผ่านเข้าผ่านออก ก็สามารถทำให้ตัวผิวเปลือกชั้นบนซึ่งเป็นลักษณะ ที่เป็นคราบน้ำปูนที่อยู่ชั้นบนนั้นเนี่ยหลุดล่อนออกไป แล้วก็จะทำให้เผยผิวทางชั้นในลำดับถัดมา ทีนี้ องค์นี้เนี่ย เวลาเราขยายเข้าไปใน ความที่เป็นกล้องกำลังขยายที่สูงกว่านี้เนี่ย นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นอีกอย่างหนึ่งคือเราจะเห็นความละเอียดของเนื้อองค์พระนะฮะ ความละเอียดของเนื้อองค์พระ สิ่งที่จะทำให้เราเห็นส่วนผสม ของ พระสมเด็จเนี่ย ผมสังเกตเห็น เป็นเม็ดกรวดขนาดเล็กนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นส่วนผสมที่ปนมากับพวกดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่า นะฮะไม่ได้มีเฉพาะแค่เนื้อปูนเปลือกหอยอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในพระสมเด็จเนี่ย ส่วนที่เป็นส่วนผสม ที่มีมากับองค์พระเนี่ยก็คือ เป็นเม็ดกรวดขนาดเล็ก ซึ่งดูแล้วเนี่ยขนาดจะ เท่าๆกันเกือบหมดทำให้เราพอจะทราบได้ว่าไอ้ดินที่เป็น ลักษณะเนี่ยไอ้ดินที่เรียกว่าเจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าเจ็ดสระอะไรเนี่ย เวลานำดินส่วนนั้นมาเนี่ย ก็น่าจะมีการกรองเอากรวดขนาดหยาบ หยาบเนี่ยออกไป ทำให้เวลาเรา ดู ผิวบริเวณที่เปิดแล้วเนี่ย เราจะเห็นเม็ดกรวดขนาดเท่าๆกัน นะครับผสมอยู่ในเนื้อพระ เนาะก็น่าจะบอกเราได้ว่า มีการผสมดินเข้าไปด้วยไม่ใช่มีแต่ปูนเปลือกหอยอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมในองค์ถัดๆไปอีกนะฮะ ที่มีรูปแบบแปลกหูแปลกตา นะครับ เดี๋ยวนะครับ เห็นไหมครับ คราบที่เห็นอยู่นี้เนี่ย นะครับ ก็แน่นอน นะฮะก็สันนิษฐานว่า ในการท่วมของน้ำนะครับ แล้วก็คงจะท่วมมาถึงที่องค์พระบรรจุอยู่เนี่ยทำให้พระสมเด็จองค์เล็กๆที่อยู่ในนี้เนี่ย เกิดผิว เกิดการจับของตะไคร่ขึ้นบริเวณผิวปูนนะฮะ พอเกิดขึ้นมาในลักษณะที่อยู่นานๆก็ จะทำให้มีการ เราจะเรียกว่าไงอ่ะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในการท่วมของน้ำพอน้ำระเหยออกไปสิ่งที่เหลือไว้ก็คงจะเป็นคราบของพวกตะไคร่น้ำพอเสร็จแล้วตะไคร่น้ำก็ตาย ซากนี้เนี่ยก็ยึดติดอยู่กับผิวพระ นะครับแล้วก็ลักษณะเด่นที่ยังคงเห็นอยู่ในเกือบทุกๆองค์เนี่ย เราก็จะเห็น การ หลุดออกไปของ มวลสาร บางอย่างเนี่ย ทำให้ผิวพระเนี่ยมีลักษณะ เป็นรูพุนรวมถึงลักษณะของ เนื้อชิ้นใหญ่ๆที่หลุดหายไปนะครับ ก็เนื่องจาก การย่อยสลายของ สารองค์ประกอบพวก อินทรีย์วัตถุต่างๆนะฮะทำให้พระของสมเด็จวัดกลางนั้นเนี่ย มีจุดเด่น ในเรื่องของความมีอัตลักษณ์ ซึ่งเหมาะกับการที่จะเอามาเป็นพระ ในการศึกษาต้นแบบ แล้วก็ส่วนที่สำคัญที่มีลักษณะที่เป็นปานในลักษณะนี้เนี่ย มันจะมีลักษณะเหมือน ถ้าใครเคย เห็นเนี่ยลักษณะปานด่างๆแบบนี้นะครับ จะพบทั่วๆไปเหมือนกับเครื่องเคลือบดินเผา ที่เป็นในลักษณะกระเบื้องเนี่ย นะฮะ ก็จะเห็นอยู่ด้านใน ที่ไม่ได้มีการลงสีนะครับเราก็ถ้าส่องเอาเครื่องพวก เซรามิกเนี่ยมาส่องดูเราจะเห็นลักษณะเนื้อที่เป็นปานลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันแต่ตรงนั้นเนี่ยตรงเครื่องกระเบื้องนะถูกเผานะฮะ แต่ในส่วนของ พระสมเด็จเนี่ย ถ้าถามว่าเผาไหม หรือมีการให้ไฟในลักษณะอ่อนๆหรือเปล่า ส่วนตัวมองว่า อาจจะไม่ได้มีการเผานะฮะเพราะบางท่านก็มีการตั้งสมมติฐานว่าเอ๊ะ พระสมเด็จเนี่ยทำคล้ายๆพวกเครื่องกระเบื้องถ้วยชาม จริงๆแล้วเนี่ยมีการเผาไหม ใช่ไหมฮะ มีการเผาหรือเปล่ามีการนำไปให้ความร้อนหรือเปล่า ตรงนี้น่าสนใจ นะครับ แต่ส่วนตัวมองว่า ไม่น่าจะนะครับ ไม่น่าจะเผา หรือให้ความร้อน เพราะถ้ามีการเผาหรือให้ความร้อนเนี่ย ลักษณะผิว ชั้นนอกเนี่ย น่าจะมีความเป็นเหมือนกับ ความเป็นเซรามิกหรือปูนถูกเผามากกว่านี้นะครับผมว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย ผมให้เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่ใครเห็นพระสมเด็จที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ย ที่มี การตกผลึกจากชั้นใน ออกจนมาเห็นถึงชั้นนอกในลักษณะนี้เนี่ยแปลว่าอายุพระเนี่ย มีอายุได้มากเกินกว่า100 ปีเพราะว่าผมพบในพระบางขุนพรหมก็พบในลักษณะนี้นะครับ แต่ ไม่ได้พบทุกองค์นะฮะ หลายๆองค์ที่พบเนี่ยมีลักษณะนี้แค่ทำให้เราเนี่ยสามารถพิจารณาเนื้อพระได้ง่ายขึ้นถ้าเห็นลักษณะปานแบบนี้เนี่ย เนื้อข้างในเนี่ยถ้าหักออกมาก็ จะมีความแกร่งเหมือนเซรามิกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะฮะ จะสังเกตว่าการทำพระของพระชุดที่เข้าเอามาฝังในกรุของ สมเด็จวัดกลางนั้นเนี่ย อัตลักษณ์ที่สำคัญส่วนนั้นก็คือ หลัง ด้านหลังขององค์พระเนี่ย จะมีรอยปาดนะครับ ส่วนเรื่องพิมพ์ก็จะมีความหลากหลายอย่างที่ท่านสังเกตเห็นนะครับเรื่องพิมพ์เนี่ย มีแทบทุกพิมพ์เท่าที่ผมดูมาทั้งที่เก็บตัวอย่างมานะครับรวมถึง ท่านที่นำพระ มาโชว์กันในกลุ่ม ก็เรียกว่ามีแทบทุกพิมพ์ นะฮะเรียกกันว่ามีแทบทุกพิมพ์มันดีกว่า มันเหมือนกับว่าที่เนี่ย อาจจะเป็นกลุ่แรกนะฮะ ที่มีการนำพระสมเด็จเนี่ย ไปบรรจุ ไว้นะครับเนื่องจากอาจจะเป็น พระองค์แรกนะครับที่เป็นลักษณะกรุที่ทำเสร็จเป็นองค์แรกๆทำให้มีพระสมเด็จเนี่ย จำนวนหลายแม่พิมพ์มาก แทบจะเรียกว่า เห็นได้เกือบทุกแม่พิมพ์เลยครับที่ถูกเข้าไปบรรจุในที่นี้นะฮะ มีหมดทุกพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเส้นได้ปกครุฑ นะเกศชัยโย นะฮะ มีทุกพิมพ์ นะผมถึงบอกว่าพระสมเด็จวัดกลางคลองข่อยเนี่ยเป็นอะไรที่สมควรจะเอามาอ้างอิงในการศึกษา เพื่อดูพระสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ย นะให้ได้ข้อเท็จจริงหรือได้รายละเอียดที่มากที่สุดในการที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับที่อื่นเนื่องจากพิมพ์พระเนี่ยมีความหลากหลายรวมถึงเนื้อหา นะครับเป็นเนื้อหาดั้งเดิมไม่ได้มีการนำไปล้างเปลี่ยนแปลงสภาพผิวชั้นบน พระส่วนใหญ่อยู่ในสภาพเดิมๆตามที่พบเจอ นะผมถึงบอกว่านี่แหละครับคือความน่าสนใจที่ผมได้ตัดสินใจเลือก พระสมเด็จกรุวัดกลางจังหวัดราชบุรี มาเป็น จุดอ้างอิงในการที่จะเทียบเคียงศึกษาเนื้อพระสมเด็จ ของ ส่วนวัดอื่นๆด้วยนะครับ อัตลักษณ์ก็ชัดเจนนะครับบริเวณผิวส่วนใหญ่มีรูพรุน แล้วก็ด้านหลังขององค์พระเนี่ย จะมีร่องรอยการ ปาดด้านหลังคือปาดเนื้อออกด้านหลังนะครับ แล้วก็ ลาก ลักษณะเอาออกจากแม่พิมพ์เนี่ย นะฮะจะมีการเหมือนกับว่า พยายาม เคาะแล้วดึงออกมานะครับการตัดข้างเนี่ย ยังไม่ได้ดูลักษณะเนี่ยเขาว่าบางองค์มีการตัดข้างเท่าที่เห็นก็มีบ้างนะฮะเท่ากับมีทั้งสองแบบ มีทั้งมีการลากเนื้อออกจากพิมพ์รวมถึงมีแม่พิมพ์ที่ลักษณะ เป็นแม่พิมพ์ลักษณะกดแบบตื้นๆนะครับแล้วก็ตัดเนื้อด้านข้างแต่ส่วนของผมเนี่ยจะยังไม่เจอไอ้ที่ตัดด้านข้างนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะการลากเนื้อออกจากพิมพ์ ถ้าเป็นส่วนใหญ่ นะฮะ นี่ก็เป็น อีกส่วนหนึ่ง เห็นไหมครับ บริเวณผิวชั้นนอกบางส่วนที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองๆนะครับ ยังคงอยู่เหมือนเดิม ทำให้ท่านรู้เลยว่าผิว ดั้งเดิม ของ พระสมเด็จเนี่ยเป็นยังไง เห็นไหมครับ จะเจอทั้งผิวเดิมที่ไม่โดนล้างที่ไม่โดนขัดออกไป นะฮะบริเวณนี้ นี่คือผิวเดิมนะครับส่วนมุมนี้ก็คือผิวเดิม ส่วนบริเวณแขนองค์พระนั้น นะฮะก็ยังมีสีเดิมๆอยู่ชั้นบนสุด เห็นไหมครับนี่แหละคือข้อดีในการศึกษาของพระที่มีลักษณะ ผิวดั้งเดิม ที่ไม่โดนล้างมันจะทำให้ท่านเนี่ยเวลาไปพบพระที่มีลักษณะว่า ไม่ถูกล้าง นะชั้นบนสุดของผิวด้านบนจะมีลักษณะเป็นอย่างไรแต่ถ้าท่านไปเจอพระที่ล้างผิวหมดจบเลย นะเอายังไงดี ก็ต้องพิจารณากันไป ตาม วัตถุพยานที่มีแต่ถ้าเป็น ผิวดั้งเดิมที่ไม่โดนล้างอ่ะเจอแล้วพระองค์นี้มีทั้งผิวเดิมที่ยังอยู่รวมถึง ผิว เดิมที่หลุดลอกออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสองอย่างถูกผสมผสานอยู่ในพระองค์เดียวกันทำให้ท่านเนี่ยพิจารณาเห็นว่า ผิวเดิมยังอยู่นะไอ้ที่หลุดลอกออกไปก็มีเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายมากเลย นะซึ่งพระปลอมหรือพระเลียนแบบทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ย การจะทำลักษณะธรรมชาติแบบนี้เนี่ย มันทำยาก พอทำยากเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเวลาเราไปดู พระ เทียบกัน ระหว่างของ แท้กับของปลอม ทำให้เราสังเกตได้ง่ายขึ้นเห็นไหมฮะ ผิวเดิมยังอยู่ผสมกับผิวที่ลอกออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลักษณะแบบนี้เนี่ย พระปลอมเนี่ย พระเลียนแบบจะเลียนแบบได้ยากมาก เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่ว่า ควรจะใช้พระที่มีลักษณะแบบนี้มาเป็นตัวปฐมภูมิ ในการเทียบเคียงที่จะเริ่มศึกษาพระสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ในกลุ่มอื่นๆนะครับ พิจารณานะครับรูพรุน ผิวเดิมผิวใหม่ นี่แหละฮะคือตัวอย่าง ที่พยายามรวบรวมมาให้ท่านได้เห็นว่า พระในกลุ่มเดียวกัน อยู่ในสภาวะเหมือนกัน ก็ยังมีความแตกต่างกัน อย่างเห็นได้ชัดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องหลักๆที่คงยังเหมือนกันอยู่ก็คือเนื้อหาส่วนผสม นะฮะ ส่วนผสมที่เป็นพระสมเด็จเนี่ยทำจาก สิ่งที่เป็นวัสดุที่ได้เตรียมไว้เนี่ยเหมือนกัน นะฮะไม่ต่างกันมากมายเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าการหลุดลอกออกไปหรือการชำรุโดยตามกาลเวลานั้น จะแตกต่างกันอย่างไรเท่านั้นเองนะครับ